โจ ฮับโอ้ ฮับโจว้าวฮับโจ
ยกแรก
เอา
กับนักกีฬาคอร์ดอีครับคอร์ดอีครับมาเร็วเร็วครับหนึ่งมาเลยครับคอร์ดอีอีเอนะครับ
เดชา
ทุกรุ่นเลย นักสปอร์ตอีทั้งหมดเลยนะครับมารับเหรียญนักกีฬารับเหรียญรางวัลด้วย
โจ
เด็กหญิงพัชรกันภูเกิดจากออสตาครับ
เป้า
นะครับ เด็กหญิงพัชรกันภูเกิด
เป้า
จากทีมออสตาครับรายงานตัวรับเหรียญรางวัลด้วย
ต่อดิเฮ้ย โจ
ออสตาโค้ชอยู่ไหนโค้ช เด็กหญิงพัชรกันภูเกิด
เอา เอา
ใครรู้ตัวครับสนาม EX นะครับมารายงานตัวรับเหรียญรางวัลด้วยครับ
คิวอันนี้ XI
ทุกรุ่นเลย EX ครับทุกรุ่นเลย
บูม
แล้วผ่านด้วยนะครับเชิญเขาเอกมาด้วยนะครับนะเพื่อรับ
ไปนั่งก็ได้มั้ง ไปนั่งก็ได้มั้งคุณแม่พีไปแล้วค่ะ
เงินรางวัลด้วยมีทุกรุ่นนะครับ
รับบัตรไปแล้ว
ไปไงอะ
ต่อไปคอร์ด E ช่วยตัดสิน
ไปเลยค่ะแม่
ในคอร์ด B คู่ที่68คอร์ด
ไปเลยค่ะ
E ช่วยตัดสินในคู่ที่68
ใช่ไหม
ออสตา
เออระวังเฮ้ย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 เราอย่าพลาด
เด็กหญิงพัชรกันอยู่ไหนครับพัชรกัน ที่พัชรกันคุณเกิด
บูมยังไม่ชนะเหรอวะ
รอตรงนี้นิดเดียวตรงนี้ รอ
พี่เขียวจ้าจ้า
รอ บวกจับบวกจับ
คิวไม่ลงดิ เออไอ้นี่
ไปขึ้น อ้าว จะแป๊บ คิวเล่นดีๆคิวเล่นดิอ้าว คิว รอ ไม่ต้องเล่นนะ
ต่อไป
รอเข้ามา
บูมยังไม่แต้มขาดเหรอ
และลำดับต่อไปนี้เป็นพิธีอันทรงเกียรติมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาที่ได้ทำการแข่งขันไทยแลนด์เทควันโด 96 แชมเปี้ยนชิพ
บูมยังไม่ชนะอีกเหรอ
2016 ณโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ
ฮะ แต้มมันเกิน แต้มมันขาดเกินขาดแล้วนะ
คุณรัชนกกุศลมณี
เขาบอกว่าต้องยก
ผู้อำนวยการ
ต้องหมดยกสอง
อาวุโสฝ่ายโฆษณาบริษัทเนชั่น
ต้องหมดยกสอง
มัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัด
คล้ายๆกรมพละ
ได้กรุณาให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลและใบประกาศตลอดจนมอบทุนการศึกษาให้กับนักกีฬาขอกราบเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเข้าแล้ว รอ
ต้องหมดยกสองก่อนถึงจะเกมได้
เขาจริงแล้วว่า